สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้ Ja Tarot จะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจกันนะคะ เรามาอัปเดตกันว่าในวันนี้ตอนนี้วันเวลาที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่าพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน และมันใช่พลังงานของตัวคุณไหม ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยค่ะ เจ็ดดาบ สี่เหรียญ หกไม้เท้า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ตอนนี้คุณกำลังซุ่ม ซุ่มหรือแอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อความสำเร็จของตัวคุณเองในอนาคตในเรื่องของหน้าที่การงานหรือทางเรื่องของการเงิน คุณกำลังแอบสร้างอนาคตกำลังแอบเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเพิ่มเติมโดยที่ไม่ให้คนรอบข้างคุณรู้เลย เพราะคุณรู้สึกว่าคุณอยากทำอะไรดีๆเพื่อตัวเองบ้าง อยากพัฒนาตัวเองไปในสิ่งที่ดีขึ้น อยากเป็นคนที่เก่งขึ้น อยากเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของตัวเอง แต่หลายๆครั้งเวลาที่คุณบอกใครไปก่อนว่าคุณอยากทำอะไร คุณอยากเรียนอะไร หรืออยากเริ่มต้นธุรกิจอะไร มักจะมีคนคัดค้านคุณ ทั้งๆที่คนเหล่านั้นไม่ได้มีส่วนในเรื่องเงินที่คุณจะนำไปใช้ หรือไม่ได้มีส่วนในเรื่อง support ทางการเงินกับคุณเลย แต่ทุกคนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีศักยภาพมากพอที่จะทำแบบนั้น ไม่มีความสามารถมากพอที่จะเรียนต่อ หรือไปศึกษาหลักสูตรระยะสั้นเพิ่มเติม จนในที่สุดคุณมองว่าตัวคุณเองก็มีดี มีศักยภาพมากพอ เพราะฉะนั้นคุณขอเชื่อในการตัดสินใจของตัวเอง ขอเชื่อในศักยภาพของตัวเอง เลือกที่จะทำในสิ่งที่ตั้งใจเพื่อเป้าหมายที่ชัดเจนคือการประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานและมีความมั่นคงทางด้านการเงิน เพราะฉะนั้นเพื่อไม่มีใครมาบั่นทอนความมั่นใจของคุณ คุณเลยเลือกที่จะทำทุกอย่างอย่างเงียบๆไม่บอกใคร คุณตั้งใจที่จะเอาความสำเร็จมาให้คนเหล่านั้นดูไม่ว่าจะเพื่อนฝูงคนรอบตัวหรือแม้แต่คนในครอบครัวของคุณ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณกันนะคะว่า ในวันนี้ตอนนี้คนคนนั้นคนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ขอพลังงานของเขาด้วยนะคะ ไนท์ถือเหรียญ จ๋ามองว่าในตอนนี้คนที่คุณมาถามถึง เขากำลังอยากติดต่อมาหาคุณ เพื่อหยิบยื่นความชัดเจน หรือหยิบยื่นความมั่นคงในความสัมพันธ์ให้กับคุณ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่ห่างกันไปแล้ว หรือมีปัญหากันอยู่ หรือตลอดระยะเวลาที่คบหากัน คุณอาจจะยังไม่เคยได้รับสถานะที่ชัดเจนจากเขา แต่ในตอนนี้พลังงานของเขาคือการอยากมาหยิบยื่นความชัดเจนให้กับคุณ ให้คุณมีความมั่นใจในสถานะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ ถึงมันอาจจะยังไม่มีความชัดเจนมั่นคงไปจนถึงการมองอนาคตร่วมกันขนาดนั้น แต่สิ่งที่เขาอยากทำให้คุณสัมผัสได้ก็คือเขาชัดเจนที่เป็นที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต ชัดเจนที่จะคบหากับคุณในฐานะคนรัก โดยที่คุณไม่ต้องมีความระแวงหรือความสงสัยในเรื่องนี้อีก คนคนนี้เป็นคนที่อยู่ห่างจากคุณไปแล้วนะคะ เป็นคนที่อาจจะไม่ได้พูดคุยกันมาแล้วในระยะเวลาหนึ่ง แต่ช่วงระยะเวลาที่เขานิ่งเงียบหรือหายออกไปจากชีวิตของคุณ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาได้กลับไปคิดทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ระหว่างคุณกับเขา มันเลยทำให้เขาแน่ใจและมั่นใจว่าคุณคือคนที่เขาอยากชัดเจนด้วย มันเลยเป็นเหตุผลที่ไพ่ใบที่หนึ่งบอกว่าเขาจะกลับมาหยิบยื่นสถานะหยิบยื่นความชัดเจนในความสัมพันธ์ให้กับคุณ และสิ่งที่เขาหยิบยื่นให้กับคุณ มันผ่านการไต่ตองมาอย่างดีแล้ว มันผ่านการคิดตกผลึกมาอย่างดีแล้วว่าคุณคือคนที่ใจเขาต้องการจริงๆ คุณคือคนที่เขาอยากให้มีอยู่ในชีวิตจริงๆ ในตอนนี้คนรอบตัวคุณมองว่าคุณเป็นอิสระจากเขาไปแล้ว อาจจะด้วยเพราะว่าบางเคสบางกรณีคุณกับเขาไม่เคยมีใครรู้ว่าคุณกับเขาคบหากันอยู่ หรือพูดคุยกัน บางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณกับเขารู้จักกัน เพราะที่ผ่านมาเขาพยายามพูดคุยกับคุณหรือพยายามเข้าหาคุณโดยที่ไม่ให้ใครรู้เลย ในสายตาคนรอบข้างคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณเป็นคนโสด แต่ในตอนนี้สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมากกว่านั้นก็คือ คุณเป็นคนโสดที่ดูมีเสน่ห์ เป็นคนโสดที่ดูน่าเข้าหามาก ตอนนี้จ๋ามองว่าคุณอาจจะเป็นช่วงที่รู้สึกแปลกใจว่าทำไมช่วงนี้มีแต่คนอยากรู้จักคุณ ช่วงนี้มีแต่คนทักคุณมาแปลกๆ เหมือนอยากมาสานสัมพันธ์ ทั้งๆที่คุณไม่ได้สนใจใครเลย คุณไม่ได้มองใครด้วยซ้ำ คุณเลยรู้สึกค่อนข้างงงและสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมช่วงนี้เวลานี้มันถึงมีคนสนใจคุณมาก ทั้งๆที่คุณก็อยู่กับตัวเอง ใช้เวลากับตัวเอง และนี่คือสิ่งหนึ่งที่เขาเห็น คนอื่นเห็นคุณมีเสน่ห์แบบไหน เขาก็เห็นคุณมีเสน่ห์แบบนั้น ยิ่งคุณมีเสน่ห์มากขึ้นในสายตาของเขา มันยิ่งเป็นตัวเร้าตัวเร่ง ทำให้เขาอยากกลับมา เพราะการนิ่งเงียบนิ่งหายไปของเขาบางคนอาจจะนานถึง เก้า สัปดาห์หรือ เก้า เดือน บางคนอาจจะเป็นการหายไปเฉยๆ นิ่งเงียบกันไปเฉยๆ ไม่ได้ทะเลาะกันเลย แต่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเราห่างกันสักพักไปใช้เวลากับตัวเองก่อน ถ้าหากวันไหนเราไม่มีใครค่อยวนกลับมาในชีวิต แต่ในตอนนี้สิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณมี ความมีเสน่ห์ของคุณ มันดึงดูดทำให้เขาอยากกลับมาหาคุณเร็วขึ้น แต่เขารู้ดีนะคะว่าการจะกลับเข้ามาหาคุณมันไม่ใช่เรื่องง่าย ก้าวไม้เท้าขึ้นมานั่นคือปัญหาต่างๆที่มันมีระหว่างทางที่จะกลับมาหาคุณ เพราะส่วนหนึ่งเป็นตัวเขาเองที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันห่างกันออกไป เป็นตัวเขาเองที่หายไปจากความสัมพันธ์ หรือเลือกที่จะนิ่งเงียบไม่อธิบายเหตุผลหรือไม่ยอมปรับความเข้าใจกับคุณในวันที่คุณทั้งสองคนมีปัญหา เพราะฉะนั้นการที่เขาจะกลับเข้ามาเขารู้ดีว่าคุณยังมีความเสียใจมีความเจ็บปวดจากการที่เขาไม่พยายามรักษาคุณเอาไว้ในชีวิต เขารู้ดีค่ะว่าการกลับมาในครั้งนี้เขาต้องเคลียร์ปมปัญหาต่างๆในอดีตที่เคยมีระหว่างคุณกับเขาให้มันน้อยลงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ หรืออย่างน้อยที่สุดให้คุณยอมรับฟังเขาบ้าง ให้เขาได้มีโอกาสอธิบายและขอโอกาสจากคุณอีกครั้ง เขารู้ดีว่าจะต้องเจอปัญหาและเขาพร้อมที่จะสู้ สู้จนหลังชนฝาแล้วเขาจะไม่ยอมหนีปัญหาเหมือนในอดีตที่ผ่านมาอีก ไพ่สามเหรียญในตอนนี้เขามีเริ่มมีการวางแผนแล้วนะคะ วางแผนว่าจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ยังไงดี วางแผนว่าจะต้องทำยังไงถึงจะได้ความรู้สึกดีๆของคุณกลับคืนมา บางคนเขาอาจจะยอมลดอีโก้ตัวเองไปปรึกษากับคนรู้จักของเขา ไปปรึกษากับคนที่เขาไว้ใจ ว่าถ้าหากเขาอยากได้ผู้หญิงคนหนึ่งกลับมาในความสัมพันธ์เขาจะต้องทำยังไงบ้าง คนคนนี้ยอมไปขอคำปรึกษาจากคนคนอื่น ทั้งๆที่ในอดีตเขาไม่เคยก้มหัวหรือขอคำปรึกษาจากใครเลย แต่เพราะการที่เขาอยากได้คุณกลับคืนมามากๆ เขาเลยยอมลดอีโก้ตัวเองไปขอคำปรึกษาเพื่อให้คนอื่นช่วยให้คำแนะนำและกำลังวางแผนที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไนท์ถือดาบ เขาจะกลับมาหาคุณเร็วๆนี้ ไพ่ดาบมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างรวดเร็วนะคะ และเขาพร้อมที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เขาจะต้องพบเจอ เหมือนที่บอกเขารู้ดีว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆมันมีมาเยอะแน่นอน แต่เขาพร้อมที่จะฝ่าฟันทุกอย่างเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไปได้ต่อ ไม่ว่าจะต้องต่อสู้กับอะไรก็ตาม คนคนนี้ถ้าตั้งใจทำแล้วเขาจะทำจนสุดกำลัง ตั้งใจแล้วเขาจะทำจนสุดความสามารถ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ หลังจากนี้ ถ้าหากคุณยังอยากได้เขากลับมาในความสัมพันธ์ คนคนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาจะเป็นคนเดินหน้าทำทุกอย่างด้วยตัวเขาเอง เขาจะเดินหน้ากลับมาขอโอกาส กลับมารื้อฟื้น กลับมาแก้ไขปมปัญหาต่างๆในอดีตระหว่างคุณกับเขา และทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดีเหมือนเดิมด้วยตัวของเขาเอง โดยที่คุณแค่รออยู่เฉยๆ ทำตัวเองให้มีความสุข และเขาจะจัดการทุกอย่างให้คุณมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม ไนท์ถือถ้วย ในการกลับมาครั้งนี้เขาตั้งใจที่จะมาหยิบยื่นความรักให้กับคุณ นอกจากให้ความชัดเจน เขายังจะกลับมามอบความรักที่ ทำให้คุณมีความสุข ความรักที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนล่องลอยอยู่บนอากาศ ที่ไม่มีปัญหาใดๆเข้ามากระทบกระแทกอีก คุณจะรู้สึกว่าสิ่งรอบตัวคุณมันช่างดูอิสระ มันสะ มันดูดีมาก จนไม่มีแรงกดดันต่างๆเข้ามา คุณจะอยู่กับเขาโดยไม่มีความกดดัน เมื่อก่อนคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อประคับประคองความรักครั้งนี้เอาไว้ ยอมแม้กระทั่งการไม่เป็นตัวของตัวเอง ยอมฝืนใจตัวเองทำตามใจเขาเพื่อให้ความรักมันยังอยู่ แต่ในตอนนี้คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณแค่เป็นตัวของตัวเอง แต่เขาจะทำให้คุณรู้สึกไม่มีความกดดันในความสัมพันธ์ เขาจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขจนล่องลอยอยู่บนท้องฟ้าอยู่บนอากาศ เขาตั้งใจที่จะกลับมารักคุณด้วยความรักที่บริสุทธิ์ใจ และไพ่หกเหรียญ เขาอยากให้คุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง เขารู้ดีนะคะว่าคุณยังรักเขา คุณยังอยากให้โอกาสกับเขา เพียงแต่ว่าเขาต้องเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่พร้อมจะเรียนรู้ ความผิดพลาดในอดีตแล้วเอามาแก้ไข เขาจะต้องเป็นคนที่เอาใจเขามาใส่ใจเรามากกว่าในอดีตที่ผ่านมา ถ้าเพียงคุณให้โอกาสเขา คนคนนี้พร้อมที่จะแก้ไขและปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น ให้เป็นคนที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณ เพราะในตอนนี้ออร่าคุณมันค่อนข้างสูงมาก มันค่อนข้างแรงมาก คุณเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์และดึงดูดคนเข้าหา เพราะฉะนั้นเขาจะทำทุกอย่าง ให้มายืนอยู่ข้างๆคุณโดยที่คุณไม่รู้สึกอายใครๆว่าเลือกเขา เขาจะไม่ทำให้คุณต้องดูถูกเหยียดหยามจากคนอื่นว่าเลือกคนคนนี้มาทำไม เขาจะทำตัวเองให้เป็นคนที่คู่ควรกับคุณและมอบแต่ความรักที่ดี ไร้ซึ่งการหวังผลประโยชน์ตอบแทนจากคุณ เขาจะกลับมาแบบกระทันหัน ไพ่ Tower มันไม่ได้หมายถึงการพังเสมอไปนะคะ แต่ไพ่ Tower ใน สำรับนี้จ๋ามองว่ามันเป็นการติดต่อคุณมาแบบกระทันหัน หลังจากที่เขานิ่งเงียบไปนานจนคุณอาจจะถอดใจตัดใจจากเขาแล้ว แต่เร็วๆนี้อาจจะภายใน สิบหก วัน สิบหก ชั่วโมง หรือ สิบหก นาทีนับจากนี้ แต่ไม่เกิน สาม เดือน หรือไม่เกินเดือนมีนาคมปีหน้า เขาคนนี้จะกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้ง เขาคนนี้จะกลับมาให้ความรัก ให้ความสุขกับคุณ เขาจะติดต่อคุณมาในแบบที่คุณคาดไม่ถึง จนคุณตกใจว่าเขากลับมาทำไม แล้วทำไมเขาถึงค่อนข้างเร่งเร้าความสัมพันธ์และกลับมารุกคุณหนักมาก จนคุณอาจจะหวั่นกลัว กลัวว่าเขาจะกลับมาเพราะผลประโยชน์ กลัวว่าเขาจะแค่กลับมาดึงคุณไปเพื่อทำร้ายจิตใจคุณอีกครั้ง แต่บอกไว้เลยนะคะ จากไนท์ถือเหรียญ ไนท์ถือดาบ ไนท์ถือถ้วย คนคนนี้ตั้งใจกลับมาให้ความชัดเจนและความรักกับคุณด้วยใจจริง ด้วยความรักที่บริสุทธิ์ และจะกลับมาแบบกระทันหันจนคุณตั้งตัวไม่ทัน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ เป็นคนต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างภาษา หรือเป็นคนต่างจังหวัดต่างอำเภอ การกลับมาในครั้งนี้เขาตั้งใจที่จะเดินทางมาหาคุณ หลังจากที่คุณกับเขาเคลียร์ใจกันแล้ว เขาอาจจะเดินทางมาหาคุณ หรือบางคนถ้าเขาอยู่ไกล เขาอาจจะส่งตั๋วเครื่องบินมาให้คุณเดินทางไปหาเขา เพื่อที่จะได้มีเวลาด้วยกัน เขาอยากพาคุณไปท่องเที่ยว อยากพาคุณไปพักผ่อน ตามที่คุณกับเขาเคยวางแผนกันเอาไว้ เขาจำทุกอย่างทุกเรื่องราวของคุณได้ เขาจำได้ว่าคุณอยากไปเที่ยวที่ไหน คุณอยากได้อะไร คนคนนี้จะกลับมาเติมเต็มความฝันให้กับคุณ ไพ่ใต้สำรับเจ็ดถ้วย ในตอนนี้เขากำลังพยายามหาวิธีที่ดีที่สุดที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ หาของขวัญของกำนัลติดไม้ติดมือมาให้คุณด้วย การกลับมาของเขาจะไม่ใช่กลับมาแค่ตัว ไม่ได้กลับมาแค่ใจ แต่เขาจะกลับมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง หรือสิ่งของมีค่า เพราะเขามองว่าในอดีตเขาเคยทำร้ายจิตใจคุณ ไม่เคยทำอะไรให้กับคุณเลย เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เขาจะหยิบยื่นแต่สิ่งดีๆให้กับคุณ จะหยิบยื่นแต่ความรักที่ดีให้กับคุณ นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปพี่หมอเปิดไพ่ออราเคิลเสริมให้นะคะ ตอนนี้เขากำลังวางแผนนะคะ วางแผนที่จะกลับเข้ามาทำยังไงที่จะชนะใจคุณอีกครั้ง เขาจะจัดการวางแผนทุกอย่างก่อนที่จะติดต่อคุณมา เพราะเขาจะต้องมั่นใจว่าในวันที่เขาติดต่อคุณมา คุณจะไม่ปฏิเสธเขา เขาจะต้องมั่นใจว่าในวันที่เขาติดต่อคุณมา คุณจะยอมให้โอกาสเขาอีกครั้ง เขาจะวางแผนเอาชนะใจคุณอีกครั้ง และตอนนี้เขาได้มีการแอบส่องแอบมองคุณ แอบติดตามชีวิตของคุณอยู่ เพื่ออยากรู้ว่าในตอนนี้ชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้าง คุณต้องการอะไรไหม คุณอยากได้ความช่วยเหลืออะไรไหม หรือคุณขาดอะไร เขาอยากนำสิ่งเหล่านั้นมาหยิบยื่นให้กับคุณ เพราะเหมือนที่จ๋าบอกเมื่อกี้คือเขากำลังหาของกำนัลหาของฝากมาให้กับคุณในวันที่เขากลับมา เขาอยากหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ เพราะตอนนี้เขากำลังแอบดูคุณอยู่ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต แล้วเขาอยากหยิบยื่นสิ่งดีๆ สิ่งที่คุณต้องการให้กับคุณ และเขาอยากมาสานต่อความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่มันเคยเริ่มต้นไปแล้ว เขาอยากกลับมาทำให้ต้นไม้แห่งความรักระหว่างคุณกับเขามันเจริญเติบโตอีกครั้ง ให้มันผลิดอกออกผลเป็นความรักที่สมบูรณ์ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง และอะไรที่คุณเคยคาดฝันเคยจินตนาการกับเขาเอาไว้ เขาจดจำทุกรายละเอียด จดจำทุกเรื่องราว เขาจะทำสิ่งเหล่านั้นให้กับคุณ เขาจะกลับมาพาคุณไปท่องเที่ยวในที่ที่คุณอยากไป จะกลับมาเป็นคนใหม่ในแบบที่คุณต้องการ จะกลับมาทำความฝันและความหวังของคุณให้เป็นจริง นี่คือความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะคะ ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุลกุม คนที่เกิดวันที่ สิบสาม ยี่สิบสาม คนที่เกิดวันที่ สอง สิบสอง ยี่สิบสอง ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จ๋ารบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ